บึ้ม ทุกคนเป็นไง เสร็จแล้ว ดัดแปลงมาจากตัวหนู
Sorry ass DJ.
Yo, what's up สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนว่าวหมุนติ้ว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  อาฮ่า สำหรับคลิปนี้บังเอียดจะพาน้องๆ มาชมการดัดแปลงว่าวของบังเอียดเซียนว่าว เพราะว่าตอนนี้ผ่านมาหลายซีซั่นแล้ว เอาไปเป็นว่าวแข่งนะทุกคน มันไม่รอด เพราะว่าไม้ไผ่มันใช้การไม่ได้นะ มันไม่เหมาะสำหรับเป็นว่าวแข่งนะ แต่ว่ามันอาจจะเหมาะสำหรับว่าวเล่นธรรมดาทั่วไปแบบลูกเด็กนะ ฉะนั้นวันนี้บังเอียดจะมาดัดแปลงว่าวตัวนี้ ให้เป็นว่าวอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนเสร็จ เดี๋ยวบังเอียดจะให้น้องๆ รับชม แต่ว่าก่อนที่บังเอียดจะดัดแปลงนั้น บังเอียดขอทำการมานี้ก่อน น้องคนออกไปเลยทุกคน ออกไปเลย ออกไปเลย เดี๋ยวน้องๆ ไม่เห็นนะ หักคอลงมาเลย หักคอลงมาเลย เดี๋ยวน้องๆ ไม่เห็นบังเอียดความหล่ออะไรแบบนี้ จะนั่งกลางนะ เห็นแล้วนะทุกคน นี่ทุกคน ว่าวตัวนี้บังเอียดจะดัดแปลงเป็นว่าวอะไร คอมเมนต์กันมาดู ลองคอมเมนต์ดูเล่นๆ ก่อนนะ เผื่อว่าตอนจบเราจะรู้ว่าเป็นดัดแปลงอะไร ฉะนั้นก่อนที่รับชมอย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามบังเอียดด้วย โอเค ก่อนอื่นที่จะไปดัดแปลงเราต้องทำการจ๋อจี้จ๋อจ๋อจ๋อจุ้งจุ้งจุ้ง เพื่อ ฉีกดีๆ ก็ได้มัน ไม่ต้องไปจ้วงเลย น้องๆ ว่าจ้วงให้ตายก็มันไม่ขึ้นแล้ว เนี่ยก็ฉีกดีๆ ก็ได้นะ เนี่ยขออนุญาตฉีกก่อนนะทุกคน อย่างนี้จะดัดแปลงให้น้องๆ ดู ดัดแปลงก็คือแปรงสีควัน ดัดมาเป็นแปรงสีเหงือก ไม่ใช่มึงเอี้ย แล้วก็ท้ายเราไม่ต้องดัดแล้วเนาะ เพราะว่ามันอาจจะดีก็ได้ ไม่ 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 เนี่ยพูดคนเดียวก็ได้นะทุกคนเห็นไหม ยาลางกาว มึงอยากจะทำแบบรวดเร็วให้น้องแบบดูไม่ทัน ทีนี้พอน้องๆ ดูไม่ทัน น้องๆ ก็จะถาม บังเอียด ขอสูตรหน่อย <laughs> สวย น้องๆ ทำตามเลย นี่เวลาบังเอียดทำมันทำตามเลย บังเอียดทำมันพรือทำมันนั้น คือกะเอาไว้เท่าๆ ประมาณนี้ทุกคน คำว่าเป๊ะมันไม่มีหรอกสำหรับบังเอียดทุกคนเลย แต่ถ้าของมันมันต้องเป๊ะ FC ของบังเอียดของมันมันคนละสูตร บังเอียดหล่อมาก มันเก่งมาก น้องๆ ก็รู้ ฉะนั้นบังเอียดละมึงด้วย ลา อ่านทุกคนนี่ บังมาด
ขึ้นด้วย
บังมาด รู้ก็ดีอย่ามาสบายละเฮลโยวัตซับเอ้า แรงมากินที่กองแล้วยายา มันขึ้นแล้วสิเดี๋ยวมันลงมากองชุดแล้วเดี๋ยว อย่านะเมียนนะ เดี๋ยวพอเราเช็คเสร็จเดี๋ยวบังเอียดจะทำให้ดูนะว่าทำปลือ มันไม่ยากเลยนะหัวปีกนี้ใช้ได้อยู่นั่นแหละ นี่ทุกคนบังเอียดจะหักหัวปีกนี้เก็บไว้ก่อน ไว้ใช้กับตัวอื่นนะเพราะว่ามันใช้ได้อยู่ เพราะบังเอียดรู้เลยว่าไอ้ปีกนี้อ่ะว่าวนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว กับลาใบอ่ะเนี่ยหัวปีกคู่นี้เราจะเก็บไว้ทุกคน เก็บไว้ก่อนแล้วก็เรามาขึ้นตัวนี้ใหม่ เราดูตรงนี้เราที่เราวัดมาเท่ากันแล้วใช่ไหม ทีนี้เรามาขึ้นลำเลยทุกคน ขึ้นลำโดยการดึงปีกนะครับรวบปีกแล้วก็ดึงปีกขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะเอาทดลองให้น้องๆดูด้วยว่ามันจะขึ้นรอยไหมคือถ้าบังเอียดทำมันต้องขึ้นรอยอยู่แล้วทุกคน น้องๆก็รู้ดีใช่ไหมพอบังเอียดเรามาไหม น้องๆเบื่อกันแล้วยังกับคำนี้ไม่เบื่อใช่ไหมสวยซึ่งคลิปนี้บังเอียดก็จะละแมงซึ่งให้น้องๆดูตัวอย่าง <sighs> เหนื่อยเลยพี่ บอกแล้วอย่าทำหลายช่องน้องๆเหนื่อยไหมดูหลายช่องไม่เหนื่อย แล้วบังเอียดจะเหนื่อยทำไมโอเคไม่เหนื่อยก็ได้กัน แต่ว่าบังเอียดไม่รู้ว่ามันจะ นวลไหมนะเปกนะ รอ ถ้ามันขึ้น FC บังเอียดว่ารำเลยแหละรอ ไม่มาเลย FC แข็งนาด ไหนเป็นเลยมึงอีทำได้มึงมาไม่ต้องกลัว ตรงนี้ละมั้งใช่ไหม วัดก่อนไงก่อนเนี่ยวัดก่อนนะทุกคน สู้เราก็ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ต้องวัดก่อน วัดบน วัดล่าง เท่ากันแล้ว หักเลย ราม นั้นในตัวกับบังเอียนะ วัดบนวัดล่างหักเลยวัดบนวัดล่างหักเลย ฮ่าเดี๋ยว วัดข้างนี้ด้วยไม่ได้ เดี๋ยววัดแต่ข้างนู้น พอทำไปทำมาหาเท่ากันไม่ได้เดี๋ยว เห็นไหมทุกคน โอเควัดบนวัดล่าง หักเลยห้าวแล้วเรา ทีนี้มาวัดล่างเรา โอเค วัดล่าง หาไม่เท่าชิบหายแล้วพี่อันนั้นเราวัดล่างอันนี้แล้วไปวัดบนอันนี้ เห็นเท่าอะไรเราวะ ตกลงว่าเท่ามั้งไม่เท่ามั้งอะไรไม่รู้ มั่วหมด FC โอเคฉะนั้นเรามา แต่งปีกตรงนี้ก่อนนะนิดนึงทุกคน แต่งเดี๋ยวเราก็ดัดเข้าเลยนะ
ไม่เท่ามั่ง
คือมึงอยากจะดัดแปลงเป็นว่าวที่ว่าไว้เล่นนะไม่ใช่เป็นว่าว ไว้แข่งแล้วตัวนี้
นี่ตอนนี้มาทำไว้เล่นกัน
แต่ว่าถ้ามันขึ้นดีกว่าตัวไปแข่งก็จะไว้เล่นเพราะบางอย่างจะไม่แข่ง
ก็แข่ง ถ้าขึ้นดีกว่าตัวเอาไว้เล่นก็เอาไปแข่ง
ถ้าเอาไปแข่งแต่มันไม่ได้เป็นว่าวเล่นอะไรมัน
สาม สี่
เอา ผมพี่จะเอาก็ให้น้ำมา <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวมันจะมาเข้ารวบตรงนี้เลยนะ เนี่ยทุกคนพอเราได้แบบนี้แล้วนะดูนะ ได้แบบนี้แล้วนะ แล้วเรามารวบเข้าตรงนี้เลย เนี่ยไปรวบเลยนะ
หางน่ารักเลย <laughs> เดี๋ยววัน
พอรวบปั๊บแล้วก็ปิดเลยนะเดี๋ยวนะ ขึ้นแน่นอน FC ไม่ต้องกลัวเจย ระดับบังเอียด ไม่มีคำว่าไม่ขึ้น
ทุ่มเกือก
ทุกตัวทุกตัวมาว่า ตุ้มเกือกทุกตัว
เกือบโลก
ที่ตุ้มเกือกทำไมมา ยิกว่าว
นี่แกนู่นมาอยู่ต้นไม้นู่น
มัน ไม่ยิกก็ไม่ทันเลยบังมัด มัดเลยนะทุกคนมัดทำตามบังเอียดไปเลยทุกคน คือน้องๆดูไปด้วย แล้วก็ทำตามไปด้วย ทีนี้น้องๆก็จะมั่ว นะ แต่ไม่เป็นไรไม่ใช่บังเอียดบังเอียดไม่มั่ว บังเอียดเป็นคนสอน หลายคนนะครับทักมาขอสูตรบังเอียด บังเอียดบอกว่า สอนไปแล้วทุกคนในคลิปน้องๆบอกว่าบังเอียดไม่หอนบอกสูตร ทำตามนี่น้องๆขนาดบังเอียดก็จำสูตร
อะไรไม่ใช่ให้
บังเอียดจำสูตรตัวเองไม่ได้หมัด มีการหนึ่งหมัดสูตรบังเอียด โอเค เนี่ยทุกคน ฟิตเลยเดี๋ยวฟิตเลย เราลากมาจากใต้นะทุกคนลากมาจากใต้เชือกนี้นะ ลากมาจากใต้นะ เนี่ยลากมาจากใต้แล้วก็ดึงนะ แล้วก็ฟิตเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้นไหมนะ มา แล้วถ้าเรากดไม่เป็นนะเราก็เอาด้านมาแบบนี้ทุกคน เนี่ย ดันไปตรงนี้ แล้วเราก็ดึง รูดรูด รูดรูดเดี๋ยวขออนุญาตติดกาวก่อนทุกคนมันรูด แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่น่าเลยมึงเนี่ยต้องติดกาวก่อน ใช่ใช่ต้องติดกาวก่อนทุกคน ดีดวางไปดำ
ได้แล้วเนี่ย
มาเการถไปไหนแล้ว
ฮะ
เการถเร็ว อยู่แต่ว่าเนี่ย มันดีดเรื่องมา ถึงกองเอฟซี ดีดเราเชื่อเลยนะ เดี๋ยว ได้รู้กันแน่เดี๋ยว อันดีดพันเนียน มึงพลิกตาเลยนะ ดีดพันเนียนเฮ้ยลาว
มันล่ะ
อ๋อ มันเอาจริงเว้ย มันเอาจริงมาเลย
แพ้
ได้ทุกคนเดี๋ยวรู้เรื่องกันแน่นะ
หักหัวเดียว
ได้นะ
ไม่น่าหักบังเอียดไปเลยนะ
เอาวันนี้นะน้องๆไปรอดูตอนขึ้นรูปเสร็จดีกว่านะ บังเอียดทำเรื่องกับแป๊บเดียวนะแบบอะไร บึ้มทุกคนเป็นไงเสร็จแล้ว ดัดแปลงมาจากตัวนู ครับผมน้องแท้เห็นแล้วไหมทุกคนสวยไหม โอ้สวยนะต้องมาดู นี่ทุกคน ดัดแปลงมาจากตัวนู้จนกลายมาเป็นตัวนี้ทำยังไงบังเอียดแนะนำให้นะ เนี่ยตัวนู้ทุกคน คือพอบังเอียดขึ้นหน้าปกเช็ดทีนี้บังเอียดก็หุบเปกแล้วก็ทุ่มเลยทุ่มแบบนี้ทุกคน
ไปไหนมาเนี่ย ไปไหน
แล้วก็เอาตัวนี้มาเห็นแล้วไหมทุกคนสูตรดัดแปลงเห็นแล้วไหมแปลงยังไงแปลงคนละตัว ฉะนั้นคลิปนี้ถ้าอยากรู้ว่าตัวนี้ขึ้นไม่ขึ้น เดี๋ยวได้รู้แน่นอนทุกคน ฉะนั้นบังเอียดก็ไม่ให้เลยคลิปนี้ก็ให้ในตอนนี้แหละ ฉะนั้นคลิปนี้บังเอียดก็ไปก่อนไปได้หลาวไปไหนไม่รู้ไปอย่างเดียวถ้าอยากรู้ว่าขึ้นไม่ขึ้นตามในคลิปต่อไปทุกคนฉะนั้นคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนจะได้ก้าว ทำผิด